ค่ะ ก็ทดลองปลูกกระเทียมดูนะคะ ก็เป็นไป ได้สวยนะคะ ไปได้สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวปีหน้าเราจะลงกระเทียมกัน ค่ะ ก็ไปได้สวยจริงๆนะคะ กระเทียม ก็ราคาแพงด้วยเนาะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะวางแผนการลงกระเทียมกันอีกทีหนึ่งนะคะ ไอ้ตัวนี้เป็นการเริ่มแรกของเรานะคะ ที่เราจะพัฒนาต่อไปนะคะ แล้วก็ลองดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่ามือเราจะได้ตัวไหนนะคะ หน้าแล้งนะคะ ถ้า ถ้ายังไม่ปิดเทอมนะคะ เราก็คงจะจะได้ปลูก เดี๋ยวถ้าเปิดเทอมขึ้นมาก็จะเป็นหน้าฝน กระเทียมก็น่าจะทันอยู่นะคะ งอกดีมากเลย งอกสวยนะคะ แล้วก็แปลงผักเราก็ อ่า โอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวหาผักที่เหมาะกับหน้าฝนมาปลูกไว้นะคะ ต่อไป แล้วก็ อ่า ทั้งร่มแล้วก็แดดนี่คือพืชที่อยู่ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะหาพืชผักมาลงอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูต่อไปเลยนะคะ เพราะว่าเรามี ภารกิจที่จะต้องในช่วงนี้ที่จะต้องทำ Open House นะคะ ก็ เราก็เอาผักที่เราปลูกไว้เพาะไว้นี่แหละค่ะ มาลงถุงดำนะคะ ก็ไม่สวยเท่าที่ควรนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ให้ปุ๋ยนะคะ ให้น้ำอย่างเดียวนะคะ ก็เอาบ่อปุ๋ยหมักที่เราหมักไว้นั่นแหละค่ะ มาใส่ถุงดำเลย แล้วก็ปลูกไปเลยนะคะ ก็ไปตามมีตามเกิดก่อนนะคะ ปีนี้เพราะว่าแรงไม่ถึงนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพหนักอยู่นะคะ ก็ทำ ทำ ทำดีกว่าไม่ทำนะคะ วางแผนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ เอ่อ เดี๋ยวถ้าเมื่อไหร่ที่มันลงตัวนี่คือ อ่า ได้หลายๆอย่างเลยนะคะ ก็แค่การวางแผนนะคะ นี่คือการเรียนรู้นะคะ ต่อไปก็คือเป็นการวางแผนเพื่อที่จะพัฒนาค่ะ และเราพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้าเราพัฒนาไม่หยุดเนี่ยก็คือ อ่า สิ่งที่จะตามมาก็คือ การเป็น professional นะคะ ก็คือมืออาชีพที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในตรงนี้เรา เรายังไม่เป็นมืออาชีพนะคะ ตัวนี้ก็คือเราทำไปแล้วก็เรียนรู้ไปนะคะ เรายังเจอปัญหาและอุปสรรค ก็ ถ้าเป็นมืออาชีพก็คือมันก็จะออกมาเยอะกว่านี้นะคะ ตัวนี้ก็ได้ประมาณ สามสิบ กว่าลูกนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ตัวนี้นะคะมีแมลงวันทองนะคะ ก็มาแล้วตามฤดูกาลนะคะ อุ้ย เอาก้นวางแล้วนะคะ ก้นวางแล้วนะคะ ตรงนี้ ก็สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ พันธุ์ที่เราเห็นนี้ก็เราช่วงนี้เราจะนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับน้ำเต้า อ่า เยอะเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ผลผลิตที่เราปลูกไว้แล้วมัน มันให้ผลผลิตแล้วนะคะ ลูก ลูกมันก็จะเหมือนคล้ายๆพวกฟักพวก อ่า แฟงอย่างนี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้มันไม่ใช่ฟักกับแฟงนะคะ มันเป็นน้ำเต้านะคะ ตอนที่เราซื้อมาเขาบอกว่ามันเป็นน้ำเต้าขาวลูกใหญ่นะคะ ส่วนน้ำเต้าลายพรางก็จะอยู่ท้ายสุด แต่น้ำเต้าขาวลูกใหญ่นี้ตัวนี้ รสชาติจะจะจืดไปนิดนึงนะคะ ก็เก็บไปแล้วก็ไปแกงก็เอาไปแกงแล้วละค่ะ แกงอ่อมนะคะ ก็ก็จะไม่หวานมาก ก็จะมีอีกพันหนึ่งที่ที่เป็นรสชาติหวานนะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะเป็นรสชาติหวานนะคะ ตัวนี้เราได้มาจากหลายที่นะคะ ก็คือเราไปหาสะสมพันธุ์พืชมาขอมานะคะ ขอมาก็เป็นเป็นน้ำเต้าอีกแบบหนึ่ง ตัวนี้ตัวนี้ขาวลูกใหญ่นี้ ไม่ไม่หวานเอาจืดนิดนึง แต่ว่าหวานนิดๆตามธรรมชาตินะคะ ถ้าเก็บไปใหม่ๆนะคะ ส่วนตัวนี้ตัวนี้นะคะหวาน อันนี้เราได้กินแล้ว แต่ว่าล็อตนี้มีแค่ลูกเดียวนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกพันธุ์นี้นะคะ เมื่อปีที่แล้วเราปลูกพันธุ์นี้แต่เราเก็บพันธุ์ไว้ เดี๋ยวหน้าฝนเราจะเอาลงนะคะ เดี๋ยวเราเอาลงพร้อมกับบวบหอมเลยนะคะ เพราะว่าบวบหอมถ้า เลยสองปีแล้วกลัวเมล็ดมันจะไม่งอก เดี๋ยวเราก็จะเอาบวบหอมลงไปด้วย แล้วก็เอาน้ำเต้าพันธุ์นี้ลงด้วยนะคะ ส่วนน้ำเต้าลูกใหญ่ค่ะ ลูกใหญ่นี้เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อพันธุ์แล้วนะคะ เพราะว่าเราซื้อมาซองละยี่สิบบาทนะคะ ก็ ก็ได้คุ้มนะคะ ส่วนน้ำเต้าขาว อ่าตัวนี้น้ำเต้าขาว ตัวนี้เป็นน้ำเต้าลายพรางนะคะ ผสมกับขาวนะคะ ลูกนี้สวยนะคะ ส่วนน้ำเต้าลายพรางตัวนี้นะคะ รสชาติจะขมหน่อยๆนะคะ รสชาติจะขมหน่อยๆอ่าตอนที่ไปซื้อเมล็ดพันธุ์มานะคะ รสชาติจะเขาบอกว่ามันจะขมนิดๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ไม่ใช่น้ำเต้าเป็นโรคนะคะ เป็นน้ำเต้าลายพราง เดี๋ยววันเสาร์นี้นะคะ วันเสาร์นี้เราจะไปดูสถานที่กันนะคะ ก็คือที่เขาจัดที่เราได้พันธุ์มานะคะ เขาจัดเกษตรอีสานใต้ที่มออุบลนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ วันเสาร์นี้ ส่วนตัวนี้ก็คือเราได้เมล็ดพันธุ์มาตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็น่าดูมากเลยนะคะ น่าไปชมมากเลยนะคะ ก็จะมีดาวกระจายสีนะคะอ๋อเขาเรียกคอสมอสใช่ไหมคะ คอสมอสบิพิเนตัสเนาะอ่าอันนี้เราก็ไม่รู้เนาะ เราเราไม่ได้เก่งมากมายอะไรนะคะ ก็คือเราเป็นเกษตรกรอ่าเรียนรู้นะคะ ไปหลายๆที่ก็ถือโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยนะคะ แล้วก็หาความรู้ด้วยนะคะ คนเราเนาะอ่าทำเกี่ยวกับการเกษตรเราก็ต้องเปิดใจให้กว้าง เปิดหูเปิดตาเราจะได้เรียนรู้เลย เอามาปรับประยุกต์หลายๆอย่างนะคะ พอเวลาเราฟังแล้วเราก็จะได้มองอ่าภาพรวมออกนะคะ ก็คือจุดอ่าเขาเรียกว่าความคิดรวบยอดนะคะ เราก็ต้องไปหลายๆที่นะคะ ตรงนี้น้ำเต้าลายพรางมีรสชาติขมหน่อยๆนึงนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นน้ำเต้าพันธุ์ขาวนะคะ ลูกใหญ่นะคะ แต่ว่าใหญ่แล้วก็คือมันแขวนเนาะ พอมันแขวนแล้วรูปทรงมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ รสชาติก็ก็ใช้ได้อยู่นะคะ แต่ว่าน้ำเต้าน้ำเต้าอีกพันหนึ่งเนี้ยก็คือตัวนี้จะหวาน เนี่ยลูกนี้จะหวานนะคะ วันเนี้ยปีที่แล้วไป แกงเนี่ยอันนี้ตัวหวานตัวนี้จะหวานแล้วก็รสชาติดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูมันแอบเอ่อติดลูกอยู่ในต้นมะนาวเราก็ สามสี่ ลูกนะคะ ทีนี้นะคะออกมานะคะก็มาอยู่ในต้นมะนาวนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะโดนจากรอยรอยหนามของมะนาวนะคะทิ่มเอานะคะก็เลยเป็นรอยหน่อยนะคะตรงนี้นะคะเป็นรอยแผลเลยนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่เกิดจากศัตรูพืชของของน้ำเต้านะคะก็เป็นว่าก็คือจากหนามมะนาวแล้วไม่มีศัตรูพืชซ้ำเติมนะคะก็แผลเขาก็จะแห้งเองตามธรรมชาตินะคะตรงนี้ไม่ได้เสียไม่ได้เน่านะคะเกิดจากแผลของของจากหนามของมะนาวค่ะการปลูกผักมีค้างก็จะดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าเราจะได้เห็นแมลงศัตรูพืชที่สามารถมา ทำลายเขาได้แค่ไม่กี่ชนิดนะคะถ้าเป็นถ้าปล่อยให้เขาเลี่ยราดในดินนี้ก็คือมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเน่าเสียซะส่วนใหญ่นะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นมาแล้วก็เราก็ปล่อยนะคะปล่อยไปปุ๊บเนี่ยเมื่อตัวลูกของน้ำเต้าไปเจอ ไปเจอดินนะคะไปเจอดินนะคะโอ้น้ำปาก มองไม่เห็นด้วย ไปเจอดินนะคะไปเจอดินแล้วค่ะนี้อ่าแล้วมาดูเลยนะคะในดินนี้มีแมลงมีมีศัตรูพืชเยอะมากเลยนะคะดูตรงนี้นะคะเอาเราเอาขึ้นมาแล้วนะคะน้ำเต้านี้เราเอาขึ้นมาแล้ว นี่เลยเน่าเลยนะคะแค่สามวันเองนะคะตัวเส้นดินหรืออะไรเงี้ยก็จะกัดนะคะก็จะเจาะนะคะตรงนี้ก็มีหนอนนะคะแล้วก็จะเน่าขึ้นไปถึงข้างบนเลยนะคะก็ไม่ดีเท่าไหร่นะคะที่เราจะปลูกผักพืชไว้ให้มันติดกับดินนะคะ ถ้าเป็นไปได้แขวนไว้ดีกว่านะคะให้มันขึ้นค้างแล้วก็ ย่อยลงมานะคะอย่างแตงโมถ้าเขาให้ไปนอนอย่างนี้ก็มันก็ศัตรู พืชของแตงโมมันก็ไม่สามารถที่จะขึ้นมาเป็นอันตรายได้เขาก็แต่ว่าก็ต้องหาอะไรมาให้แขวนให้ลูกของเขาสวยแล้วก็ให้รับน้ำหนักเขาได้นะคะตรงนั้นนะคะเปอร์เซ็นต์การปลูกพืชผักในอนาคตก็น่าจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะถ้าอยู่กับดินก็ต้องมาหาวิธีการที่จะใช้ยาฆ่าแมลงหรืออะไรอีกหลายๆอย่างนะคะก็ ด้วยสมองที่ชาญฉลาดของมนุษย์ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะก็สามารถที่จะปลูกผักเป็นชั้นเป็นชั้นได้อีกนะคะหรือเป็นโรงเรือนมืดอย่างเงี้ยเพื่อปลูกผักอะไรหลายๆอย่างนะคะก็เรียนรู้กันไปนะคะส่วนเราก็เรียนรู้ได้ถึงขั้นนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปดู ไปดูพื้นที่อื่นนะคะส่วนคลิปนี้เรื่องของน้ำเต้าแล้วก็ศัตรูพืชของน้ำเต้าก็แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูมะละกอกันต่อค่ะสวัสดีค่ะ